สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พี่น้องก็มาพ้อกับอ้ายแหบคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้อ้ายแหบมีเมนูพิเศษ สิพาพี่พาน้องมาแซ่บคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เด็ดอีหลีครับ อันนี้มีใบนี้มาใส่นำครับ พี่น้องรู้จักบ่ว่าใบหยังนี่ครับ อันนี้แถวบ้านผมเอิ้นใบผงชูรสเด้อครับ เนี่ยมาใส่ต้ม ใส่ต้มหยังก็แซ่บ เมนูมื้อแซ่บมื้อนี้ก็แม่นต้มกบใส่ใบมะขามอ่อนล่ะครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ก็เลยไต่ขี่ขึ้นทางด่วนไปแถวบางนาตราดนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกวงแหวน โอ้ บ่แม่นครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงอยู่สกลนครครับ ก็เลยขี่เครื่องไปไต่กบมา ได้กบมาโลกว่านี่แหละครับ ขากลับมาก็เลยขี่เครื่องแวะดาวอังคารครับ ก็เลยได้ใบนี้มาใส่นำ ใบผงชูรสนี่ของแซ่บ ใส่หยังก็แซ่บครับ ใบผงชูรส ฟังกันซื่อโลด แถวบ้านผมเอิ้นใบผงชูรสนี่ ใส่เนี่ยวะ อย่างแซ่บแล้วครับ เอ้า เว้าหลายมันสิอิ่มก่อน แบบนี้นี่ แจ่วพริกผงเฮาธรรมดานี่ครับ แจ่วใส่ไปน้ำจักหน่อย ใส่น้ำจักหน่อย นี่คือเก่าแล้วครับ เอาอีกใหญ่ๆ นี่ ใหม่ๆ ลองซดน้ำมันก็ได้ครับ ส้มอำลำครับ เบิ่งนี่ ใส่ใบขามอ่อน ตัวกบก็เปื่อยดีนะครับ เบิ่งกบครับ เบิ่งตัวกบ เบิ่งนี่ นี่ครับ นะ คำแรกนี่ผมจะลองกินเป็นโตนะครับ เพราะว่ามันเป็นกบอ่อนๆ อยู่ครับ แต่เมื่อคืนก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่ มีตัวใหม่ ตัวกบ กบน้อยๆ กบได้เดือน 2 เดือนเนี่ยครับ เลือกคัดไซส์เอาเลย ไป แซ่บๆ ลงกันครับ จัดเลย แต่ว่าบ่รู้ว่าผมจะยำได้บ่ครับ สิลองยำเบิ่งว่าดูกมันสิอ่อนบ่นะ ดูมันอ่อนดีพี่น้อง อันนี้บ่เป็นใบซาเด้ครับ ใบผงชูรสเนี่ย เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ย่านกินดิบบ่ได้หรอกครับ ทำเขาใหญ่เฮาปิไปโลด ทำไปโลด ครับ เบิ่งเนี่ย มึงตัวกบมาดีเนี่ย มึงบอก เลือกคัดใส่มาเลย เอาตัวใหญ่เลย ดูมันหยาบครับ เนี่ย ทำมันโตไปแล้วครับ เห็นข่าวว่าฝนตกอยู่สกล ก็เลยฟ้าวขึ้นเครื่องไป ได้กบอยู่สกลมาเมื่อคืน แซ่บเลย เอ้า เป็นคำขอ คำแจ่วพริกผงมา คำขอ ขาดมันเลยครับ แต่ขาดมัน ดูมันแบบไม่ต้องคายเลยครับ กบตัวน้อยมัน กบกำลังจะเป็นบ่าวเนี่ย น้ำกะส้มอำลำดีครับ ส้มใบมะขามอ่อนนะครับ อย่างแซ่บเลยพี่น้อง ใส่ไปตูบเลย นี่กลางไหม เฮ้ย นี่ก็หลายแล้ว ใส่ใบมะขาม ใบมะกรูดเข้าไป จั่งสิบ่คาวครับ แซ่บ ขอมีจุดเด็ด มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเช้า มากินข้าวเช้ากันนะ ซดน้ำ สำหรับผู้ใดไปต่างประเทศ บ่ว่าจะเป็นเกาหลี อิสราเอล สิงคโปร์ ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิได้กินบ่เนาะ อันนี้กบบ้านเฮาเด้ครับเนี่ย บินตรงมาจากสกลนครนะครับเนาะ คำโตเลยครับ ได้มาประมาณโลกว่าครับ ไปไต่กบก็ว่าสิเหยียบตีนกัน ตายครับคุณ กำลังเล่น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 อยู่ ว่าเนาะ หากิน มันไผมันมัน ครับ ยุคนี้ก็มันเป็นยุคโควิดเนาะ เฮาก็ต้องใช้สอยประหยัดแหน่หน่อย หาอยู่หากินครับ ลองตุยแจ่วใส่ปากครับ ครับ ผมอยู่อย่างก็จะมีอยู่ละ ว่ารถมันหลาย รถยนต์มันหลายแล้วนี่ ใบบักขามนี่ก็แวะเก็บเอาอยู่ดาวพระศุกร์มื้อนี้ ขี่เครื่องมา กะขี่เครื่องมาแต่สกลล่ะ ก็เลยแวะได้ขึ้นไปเก็บใบบักขาม ปลูกไว้แต่โดนแล้วล่ะ ใบกำลังงาม ถืกฝนช่วงนี้ ขาอ่อน เนี่ย ทุกคน เฮ้ย นิดหน่อยพอดีครับ ดูครับ ตัว ขาอ่อน กรุบกรับกรุบกรับเอง ตัวกันนะ อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวเก็บเบิดติ๊บ เอา สิได้ขอลาพี่น้องไปเสียเท่านี้นะ บัดนี้นะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายแหบด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะได้มีแฮงสร้างคลิปต่อๆ ไปนะครับเด้อ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ